สวัสดีค่ะ แม่หมอติ่งน้อยมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะมากับดวงรายเดือนของคนเกิดราศีเมษนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ มาดูกันในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะสำหรับชาวราศีเมษคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมนะคะ ก็ดูกันเป็นแนวทางดูได้ทั้งราศีดูได้ทั้งลัคนานะคะ ดูกันที่การงานการเงินก่อนเลยค่ะ The Moon 4 ไม้นะคะ 10 ไม้ค่ะ 8 ถ้วย 9 เหรียญนะคะ ในส่วนของชาวราศีเมษต้องบอกว่าอาจจะเป็นช่วงเดือนที่ต้องทำงานเยอะนะคะทำงานเยอะทำงานหนักภาระรับผิดชอบมากเหลือเกินนะคะ ทั้งงานคนเองงานตัวเองงานคนรอบข้างนะคะ แบ่งงานให้คนอื่นทำด้วยนะคะ แต่มันก็มีความมั่นคงดีอยู่นะคะ ชาวราศีเมษท่านไหนที่รู้สึกเหมือนกับว่าไม่มั่นใจว่าเอ๊ะคือคุณอาจจะคิดมากเนาะอาจจะด้วยสถานการณ์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ อาจจะผลลัพธ์หรือผลสำเร็จของงานเราอาจจะรู้สึกว่ามันช้า รู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจทำให้ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะ สิงหาคมก็จะยิ่งแบบว่ายังคิดมากอยู่นะ กลัวว่าจะเอายังไงดีโน่นนี่นั่นนะคะ บางทีอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือเรารู้สึกเหมือนบรรยากาศการทำงานมันไม่ work มันไม่โอเคสำหรับเราคิดมากกังวลนะคะ ไม่ต้องคิดมากค่ะ มันยังมีความมั่นคงดีในระดับหนึ่งนะคะ ในขณะเดียวกันแค่เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วก็อันไหนที่เราไม่ชอบนะอาจจะมีเพื่อนร่วมงานบางคนที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้ไม่โอเคกับเราไหมนะคะนินทาฉันหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าไม่ชอบเราเหรอ หรือยังไงปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านนะคะ เราให้ทุกคนมาชอบเราหมดไม่ได้ หรือเราจะให้ทุกคนทำดีกับเราหมด มันก็ไม่ได้นะคะ เราก็แค่ทำงานของเราให้ดีที่สุดก็พอนะคะ มั่นคงดีอยู่นะ แล้วก็ยังสามารถที่จะทำเงินทำทองได้อยู่นะคะ เอาตัวรอดได้อะชาวราศีเมษนะคะ ความเป็นตัวคุณเนี่ยคุณก็สู้งานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ต้องการว่าจะต้องให้มีคนมาช่วยเรานะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ มีใช้มีจ่ายนะ เพียงแต่ว่าก็อยากจะบอกว่า เราก็ใช้จ่ายเอาที่จำเป็นนะคะ เรามองไม่เห็นอนาคตข้างหน้านะคะ อย่างเดอะมูนเนี่ยบางทีมันอาจจะมีปัญหาในข้างหน้า ซึ่งเรายังมองอนาคตไม่ชัดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ เพลาๆมือไว้หน่อยนะคะ คือบางทีเราก็จะมือเติบเนาะ บางทีเงินเข้ามาเยอะก็จะใช้จ่ายเยอะ แล้วก็ตามใจตัวเอง แล้วบางทีก็ใช้ จ่ายแบบฟุ่มเฟือยอะค่ะ <laughs> จ่ายแบบฟุ่มเฟือยไม่จำเป็นก็จ่ายบางทีก็เกี่ยวกับตัวเองบางทีก็เกี่ยวกับครอบครัวบ้างนะคะเรียกได้ว่าต้องวางแผนการเงินให้รัดกุมนะคะในเดือนสิงหาคมนะวางไปถึงอนาคตด้วยแต่ไม่ใช่ว่ากังวลไปถึงอนาคตนะแค่วางแผนให้รัดกุมแล้วเราจะสบายใจขึ้นเราจะไม่ต้องกังวลนะคะ ต้องจ่ายเท่าไหร่มีรายจ่ายฉุกเฉินเท่าไหร่ถ้าเป็นรายจ่ายฉุกเฉินที่เราจะจ่ายออกไปโดยที่ไม่เดือดร้อนประมาณนี้วางแผนให้รัดกุมแล้วเมื่อไหร่ก็ตามแต่พอสิงหาคมปุ๊บเผื่อมันมีรายจ่ายบางวันที่แบบว่าโอ้ยอันนี้ต้องจ่ายด้วยเหรอนี่อันนี้ต้องจ่ายเราก็จะไม่กังวลใจมีงบพิเศษไว้แล้วประมาณนี้นะคะมันเป็นอะไรที่ต้องวางแผนล่วงหน้าแต่โดยรวมแล้วนะคะเอาตัวรอดได้นะทีนี้ก็ เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันนะคะ คนโสดก่อนนะคะคนโสดราศีเมษนะความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง7เหรียญนะคะเด็กถือเหรียญ มีอัศวินดาบด้วยนะคะ The Chariot แล้วก็5ถ้วยค่ะสิงหาคมนะสำหรับชาวราศีเมษนะคะอาจจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตเราอย่างกระทันหันนะคะอาจจะเป็นช่วงที่เราไปดูงานไปติดต่อประสานงานช่วงเดินทางเนี่ยแต่ก็จะเร็วไปนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีเมษเองคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยแบบว่าไม่ต้องมารีบจีบฉันหรอกฉันยังไม่พร้อมฉันยังต้องทำมาหากินคือคุณค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินนะใครเข้ามาคุยคุณก็เหมือนกับอาจจะเป็นช่วงที่เรายังแบบอาจจะเพิ่งเลิกกับแฟนมาหรือเรารู้สึกแบบยังไม่เข้มแข็งยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะคะยังอยู่ในช่วงของการพยายามที่จะปล่อยวางอดีตอะไรประมาณเนี้ยก็อาจจะยังไม่พร้อมก็อาศัยว่าดูไปเรื่อยๆมีคนเข้ามาคุยเราก็ดูไปเรื่อยๆไม่รีบร้อนนะคะวุ่นวายใจไหมก็อาจจะเป็นช่วงที่ ต้องต่อสู้กับหัวใจตัวเองแหละนะคะคุณไม่ได้คิดถึงการจะกลับไปหาอดีตหรอกนะไม่ได้คิดว่าจะย้อนอดีตค่ะนะคุณก็จะก้าวต่อไปข้างหน้านั่นแหละเพียงแต่ว่ามันก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากเหมือนเดิมนะชาวราศีเมษท่านไหนที่เลิกลากับแฟนมานะคะคุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจสิงหาคมอาจจะยังต้องต่อสู้กับอารมณ์ความรู้สึกนั้นอีกสักหน่อยนะคะแต่คุณจะเข้มแข็งมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะอันนี้ไม่ต้องห่วงนะคนเราเข้มแข็งมากขึ้นอยู่แล้วแล้วคุณก็จะโฟกัสในการทำงานมากกว่าปกติคุณจะทำงานเยอะกว่าปกติ เพราะเราอยากทำงานเยอะๆจะได้ไม่ต้องมีเวลาคิดเรื่องนี้นะคะ สรุปแล้วมันต้องมีคนเข้ามาค่ะไม่ใครคนใดก็คนหนึ่งอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าเราก็ได้นะคะคุณจะพอใจมากขึ้นนะมีโอกาสที่จะมีความสุขมากขึ้นพออกพอใจในคนที่มาคุยมากขึ้นอาจจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะอันนี้ไม่ต้องกลัวว่าทั้งเดือนฉันจะคิดถึงแฟนเก่าอยู่ตลอดเลยเนี่ยไม่ขนาดนั้นค่ะนะคะคนใหม่ก็จะทำให้คุณรู้สึกดีมากขึ้นแหละนะคะ มาดู คนมีแฟนมีคนคบมีคนคุยนะคะขอดูชาวราศีเมษที่ความสัมพันธ์ดีดีมาโดยตลอดค่ะ3ดาบนะคะไพ่เดทระวังให้ดีนะคะชาวราศีเมษคำพูดคำจานะ10ไม้ค่ะ อัศวินไม้แล้วก็ Justice นะคะต้องควบคุมให้ดีค่ะในเดือนสิงหาคมสำหรับชาวราศีเมษคำพูดคำจานะอารมณ์นะมันอาจจะร้อนกว่าปกตินะคะพูดอะไรกับแฟนก็ขัดหูนะอาจจะเป็นด้วยว่าต่างคนต่างทำงานเยอะคุณก็ทุ่มเทงานเยอะแฟนคุณก็มุ่งมั่นจังเลยนะคะไม่มีเวลาให้กันนะต่างคนต่างเหนื่อยพอมีเวลาเจอกันพูดคุยกันมันก็เลยเหมือนกับมัน จะล้าๆเพลียๆพูดอะไรกันมันก็เลยความอดทนจะต่ำนะคะระวังให้ดีนะบางทีบางสิ่งบางอย่างคำพูดคำจาบางอย่างของเราถ้าเราไม่ระวังแฟนนะคะได้ยินเขาอาจจะเก็บไปคิดหรือบางทีอาจจะเป็นด้วยแฟนเราพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเราเก็บมาคิดแล้วมันจะ บานปลายนะคะมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันนะคะ เป็นช่วงเดือนที่ ต้องปรึกษาหารือต้องพูดคุยกันให้เยอะแล้วก็เอาใจใส่กันให้มากอย่าปล่อยทิ้งนะคะเราเหนื่อยเรารู้สึกว่าเรางานเยอะเรามีเรื่องต้องทำนะคะคุณมีเรื่องต้องทุ่มเทบางทีมันไม่ใช่เหนื่อยแค่เรื่องงานนะเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวที่บ้านอะไรเงี้ยนะคะมันจะมีมาหมดแหละนะแต่ว่าเราต้องไม่ลืมแฟนเราเป็นอันขาดนะคะต้องคุยกันเยอะๆเอาใจใส่กันให้มากๆมีอะไรหวานๆได้ก็หวาน <laughs> นะหวานได้ก็หวานมีให้ของขวัญให้ของเซอร์ไพรส์หรืออะไรกันบ้างเป็นกำลังใจนะคะถ้าสมมุติว่าแฟนเราเขาเฉยๆเขาไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเราก็เป็นฝ่ายเซอร์ไพรส์เลยนะคะไม่ต้องรอนะมันจะเป็นการกระชับความสัมพันธ์มันจะทำให้แบบว่าแฟนเราก็รู้สึกดีแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าเนี่ยมีแฟนดีจังเลยแล้วเขาอาจจะ <laughs> นึกอยากจะเซอร์ไพรส์เรากลับบ้างก็ได้นะคะอันนี้ก็ฝากชาวราศีเมษไว้นะคะดูแลกันเยอะๆแสดงความห่วงใยแสดงออกนะคะจะได้แบบว่าไม่ต้องมามีอะไร แบบต้องหงุดหงิดกันนะคะ มาดูในส่วนของชาวราศีเมษที่มีความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านะคะจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนสิงหาคม มี ราชาเหรียญนะคะไฮโลแฟนต์แล้วก็มีราชาถ้วย9ดาบค่ะ8เหรียญ แม่หมอมองว่าอาจจะยังมีแบบกินแหนงแคลงใจยังมีปัญหาอยู่นะคะมันยังมี9ดาบอาจจะ ยังไม่ได้แก้ไขปัญหากันนะคะเพียงแต่ว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างเรียบๆเรื่อยๆนะคะยังไม่ถึงกับแบบว่าต้องเสี่ยงที่จะเลิกลาหรอกนะคะไม่ต้องคิดมากนะคือบางทีเราคิดมากเกินไปนะหาจังหวะเวลาดีๆที่จะพูดจะคุยก็ แหมมันก็ยากหน่อย มันเหมือนกับมันเป็นสภาวะนิ่งอะค่ะไพ่เหรียญขึ้นมาเยอะมาก ราชาเหรียญราชินีเหรียญต่างคนต่างงานเยอะ ต่างคนต่างแบบว่ามุ่งมั่นในเรื่องอื่น ไม่มีใครสนใจความรักเลย แต่ก็ยังรักกันอยู่นะคะ เพียงแต่มันเป็นอะไรที่ต่างฝ่ายต่างเฉยอะทำไมอะนะคะ ไม่กระตือรือร้นที่จะมาปรับความเข้าใจกันเลยเหรอ ไม่กระตือรือร้นที่จะมาคุย เหมือนมันก็ปัญหามีอะรู้ อาจจะทะเลาะกันมาก่อนหน้านะคะ เราก็แล้วแต่เขานะเขาอยากจะคุยกับเราเมื่อไหร่ก็ทักมาแล้วกัน เขาเองก็เหมือนกันนะคะต่างฝ่ายต่างเฉยนะ แต่ก็มีความไม่สบายใจอยู่นะคะ จะทำยังไงดีนะคำแนะนำสำหรับชาวราศีเมษนะคะ Strength ค่ะ 6 เหรียญ Wheel of Fortune นะคะ ก็คงจะต้องแบบว่าปล่อยไปเรื่อยๆแบบนี้ก่อนนะคะนะแต่ทีนี้ต้องบอกว่าต้องพิจารณาดีๆหน่อยนะคะว่าบางทีคุณอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยนะต้องประเมินดูอีกสักทีว่าเรามีความสุขดีไหมต้องอดทนเยอะหรือเปล่า หรือบางที เรายังรู้สึกเหมือนเดิมไหมหรือว่าตอนนี้ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่ก่อนรักเยอะๆรักมากอะไรประมาณเนี้ยตอนนี้เริ่มเอื่อยๆลงหรือเปล่า อันนี้ต้องพิจารณาตัวเองดีๆนะคะ แต่ทีนี้มันมี Wheel of Fortune แม่หมอมองว่าบางทีเราอาจจะต้องมีการปรับหรือเปล่านะคะ เช่นอาจจะต้องแบบว่าแทนที่จะปล่อยไปเรื่อยๆ หาทางที่จะพูดจะคุย หาทางที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้น ทำยังไงถึงจะได้พูดได้คุยได้ปรึกษาหารือกันอะไรประมาณนี้ แต่ต้องหลังจากที่เราพิจารณาตัวเราเองแล้วนะว่าโอเค เรารักเขาอยู่หรือเปล่า ต้องตกลงใจให้ชัดเจนก่อนนะคะ ไม่ต้องมองดูช่วงใกล้ๆนะ ให้ดูในระยะยาวว่าเรากับคนคนนี้จะไปกันรอดไหมนะคะ แล้วก็มันเงียบเกินไปไหม หรือตกลงเราเป็นเพื่อนกัน หรือเป็นแฟนกัน หรืออะไรยังไงประมาณพวกนี้ต้องมีคำตอบที่ชัดเจนแล้วค่อยหาทางที่จะพูดจะคุย แต่ว่าการที่ความสัมพันธ์ของคุณสองคนจะไปต่อกันได้นะคะ มันต้องมีการปรับนะคะ เราต้องปรับเขาต้องปรับแล้วก็ต้องพูดคุยกันก่อนนะคะทำให้มันชัดเจนนะบางทีมันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้นะ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างเอื่อยต่างฝ่ายต่างที่แบบว่าถ้าเขาขอเลิกเราก็คงจะเลิกอะแต่คิดว่าเขาไม่ขอเลิกหรอกนะคะ <laughs> ก็คงจะอืดๆเอื่อยๆกันไปอีกสักเดือนนึงนะคะ ไม่มีความคืบหน้าเท่าไหร่ แต่ยังมีความมั่นคงอยู่นะคะอ่ะลองพิจารณาดูนะคะ ก็ยังปลอดภัยอยู่นะสำหรับความสัมพันธ์ชาวราศีเมษประจำสิงหาคม ทีนี้ก็กันยายนนะคะ ค่อยกลับมาเช็คดูกันใหม่นะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วล่ะ สวัสดีค่ะ